นอร์แมนเหรอ
เออ เอ็มม่า อยากเจอมาโดยตลอดดีจริงๆ ที่ไม่เป็นไรเลยเอ็มม่า
ยังกับโกหกเลย นอร์แมนยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ จริงๆใช่ไหม นอร์แมนจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ว่าหน้าเหมือนหรือว่าผีใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมล่ะทำไมกัน ทั้งที่ตอนนั้นถูกส่งออกไปแล้วแท้ๆ
มีแค่ตัวผมที่ถูกส่งไปที่ฟาร์มอื่นนะ แล้วเอ็มม่าอะ
อ่ะ นี่นะฉันทิ้งไว้ที่เฮาแล้ว แต่ว่าฉันแหกคุกออกมาได้แล้วล่ะ แถมพาเรมาด้วยนะ
เรย์
อ๋อ
ใจร้ายจัง ไม่ได้เจอกันตั้งนานก็เอาคืนเลยงั้นเหรอ เจอของดีเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า ดีจริงๆ
อ๋อ
ที่นายยังมีชีวิตอยู่ อย่าหาเรื่องตายอีกล่ะ จะบ้านอแมน
อ่ะ รับทราบ เจ้าบ้าเรย์เอ้ย